ที่เที่ยวฮิตฮิตของญี่ปุ่นอะไรอยู่ตรงไหน จะวางรูทเที่ยวหรือซื้อทัวร์ยังไงไม่ให้พลาดแลนด์มาร์คในฝัน วันนี้ชิลไปไหนจะมาสรุปให้กับ หก เมืองฮิตญี่ปุ่น เน้นเมืองที่มีเที่ยวบินตรงจากไทยครับ มาเริ่มกันที่โซนเหนือสุดกับภูมิภาคฮอกไกโด มีเที่ยวบินตรงจากไทยไปลงที่ซัปโปโร มีเมืองท่องเที่ยวที่ไปทางตะวันออกก็คือเมืองฟูราโน เหนือฟูราโนก็คืออาซาฮิกาวะ เมืองที่ไปทางทิศตะวันตกก็คือเมืองโอตารุ และเมืองที่ลงไปทางใต้ก็คือเมืองฮาโกดาเตะครับ ที่เที่ยวของเมืองซัปโปโรได้แก่ ศาลาว่าการเก่าฮอกไกโด โรงงานช็อกโกแลตชิโรอิโคอิบิโตะ และคิโรโรสกีรีสอร์ท ฉากสำคัญในภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์ครับ ที่เที่ยวของเมืองฟูราโนได้แก่ทุ่งลาเวนเดอร์ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน ลานสกีฟูราโนในช่วงธันวาคมถึงมีนาคม และนิงเกิลเทเรสกระท่อมไม้น่ารักกลางป่าสน ที่เที่ยวของเมืองอาซาฮิกาวะได้แก่อาซาฮิยาม่าซู สวนสัตว์ที่มีพาเหรดนกเพนกวิน และ Winter Festival ที่มีการประกวดแกะสลักน้ำแข็งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ที่เที่ยวของเมืองโอตารุได้แก่คลองโอตารุ ซึ่งมีไฮไลท์ที่เทศกาลโอตารุสโนว์ไลท์แพสในเดือนกุมภาพันธ์ และพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีโอตารุ ที่เที่ยวของเมืองฮาโกดาเตะก็คือป้อมดาวโกเรียวคาคุ และเมาท์ฮาโกดาเตะ หนึ่งในสามจุดชมวิวยามค่ำคืนที่สวยที่สุดของญี่ปุ่นครับ ใครอยากมาสัมผัสญี่ปุ่นแบบนี้ ลองดูโปรแกรมทัวร์ที่มีคำว่าฮอกไกโด ซัปโปโร ฟูราโน โอตารุ ไว้เป็นไอเดียในการเดินทางได้ครับ ขยับลงมาที่ภูมิภาคโทโฮคุ ภูมิภาคที่โด่งดังเรื่องจุดชมใบไม้แดง มีเที่ยวบินตรงจากไทยไปลงที่สนามบินอาโอโมริ สามารถนั่งรถไฟไปเที่ยวตามเมืองต่างๆได้ เช่นจังหวัดอาโอโมริ ซึ่งมีที่เที่ยวดังก็คือปราสาทฮิโรซากิ จุดชมซากุระยอดฮิตของญี่ปุ่น และทะเลสาบโทวาดะ จุดชมใบไม้แดงในฤดูใบไม้ร่วงครับ จังหวัดยามากาตะก็จะมีที่เที่ยวดังอย่างกินซังออนเซ็น ออนเซ็นยอดฮิตของญี่ปุ่น และการไปชมปีศาจหิมะฤดูหนาวที่ภูเขาซาโอะครับ ขยับลงมาโซนกลางๆ โซนยอดนิยมกันบ้างกับภูมิภาคคันโตครับ มีเที่ยวบินตรงจากไทยไปลงที่โตเกียว และมีที่เที่ยวฮิตหลายแห่งในจังหวัดต่างๆ รอบๆโตเกียว ซึ่งเดินทางสะดวกครับ ที่เที่ยวของโตเกียวที่คุ้นหูก็อย่างเช่น ย่านช้อปปิ้งต่างๆ เช่นชินจูกุ ฮาราจูกุ ชิบูย่า และวัดอาซากุสะ หรือวัดเซนซูจิ ที่ต้องไปเช็คอินกับโคมแดงยักษ์ ไปทางตะวันออกของโตเกียวก็จะมีแลนด์มาร์คสำคัญอย่างโตเกียวดิสนีย์แลนด์ ลงมาทางใต้ของโตเกียวก็จะมีพระใหญ่ไดบุสึที่เมืองคามาคุระ และล่องเรือโจรสลัดชมภูเขาไฟฟูจิ นั่งกระเช้าขึ้นไปกินไข่ดำที่เมืองฮาโกเน่ครับ ไปทางตะวันตกก็จะมีภูเขาไฟฟูจิ และโอชิโนะฮักไกหรือหมู่บ้านน้ำใส ขึ้นไปทางเหนือก็จะมีเมืองเก่าคาวาโกเอะที่มีบ้านเรือนสไตล์ยุคเอโดะสุดคลาสสิก หรือขึ้นเหนือไปไกลหน่อยก็จะมีนิโก้ เมืองมรดกโลกที่มีครบทั้งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติครับ ใครอยากมาสัมผัสญี่ปุ่นแบบนี้ ลองดูโปรแกรมทัวร์ที่มีคำว่าโตเกียว ฟูจิ คาวาโกเอะ และนิโก้ไว้เป็นไอเดียในการเดินทางได้ครับ ยังอยู่ในโซนกลางๆของญี่ปุ่นกับภูมิภาคชูบุ มีเที่ยวบินตรงจากเมืองไทยไปลงที่นาโกย่า เมืองศูนย์กลางของภูมิภาคครับ นาโกย่าเองก็มีที่เที่ยวดังอย่างปราสาทนาโกย่า ปราสาทเก่าแก่ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง ขึ้นไปทางเหนือของนาโกย่าก็จะมีเมืองเก่าทาคายามะ ย่านค้าขายในอดีตที่ได้รับการอนุรักษ์โดยรัฐบาลญี่ปุ่น และหมู่บ้านมรดกโลกชิราคาวาโกะ หมู่บ้านโบราณหลังคาฟางข้าวทรงมือพนม ขึ้นไปทางเหนือของภูมิภาคก็จะพบกับจังหวัดนากาโนะ ซึ่งมีที่เที่ยวดังอย่างคามิโคจิ เส้นทางท่องเที่ยวแนวธรรมชาติที่มีวิวเทือกเขาและสายน้ำสุดโรแมนติก ปราสาทมัตสึโมโตะ ปราสาทสีดำที่ได้ฉายาว่าปราสาทอีกา ใกล้ๆกับนากาโนะก็จะมีที่เที่ยวดังอย่างกำแพงหิมะเจแปนแอลที่เกิดจากการตักหิมะบนถนนจนเป็นช่องกำแพงครับ ใครอยากมาสัมผัสญี่ปุ่นแบบนี้ ลองดูโปรแกรมทัวร์ที่มีคำว่า นาโกย่า ทาคายามะ ชิราคาวาโกะ คามิโคจิ หรือเจแปนแอลไว้เป็นไอเดียในการเดินทางได้ครับ ติดกับภูมิภาคชูบุก็คือภูมิภาคคันไซ คันไซมีเมืองสำคัญสองเมืองนั่นก็คือเกียวโตและโอซาก้าครับ มีเที่ยวบินตรงจากเมืองไทยไปลงที่โอซาก้า ที่เที่ยวโอซาก้าที่ฮิตๆได้แก่ Universal Studio Japan ปราสาทโอซาก้า ปราสาทที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น และย่านช้อปปิ้งต่างๆ เช่น ย่านชินไซบาชิ ย่านนัมบะ และย่านโดโทงโบริที่ต้องไปเช็คอินกับป้ายกุริโกะครับ ที่เที่ยวเกียวโตที่คุ้นหูก็อย่างเช่น วัดคิโยมิซึเดเระ หรือวัดน้ำใส จุดชมซากุระและใบไม้แดงที่มีชื่อเสียง วัดคินคัคุจิ หรือวัดทอง ต้นแบบปราสาทโชกุนในการ์ตูนเรื่องอิคคิวซัง สวนป่าไผ่อาราชิยาม่า มุมถ่ายรูปยอดฮิตของเกียวโต และศาลเจ้าฟูชิอิมินาริ หรือศาลเจ้าจิ้งจอกที่มีแนวเสาประตูโทริอิสีแดงนับหมื่นต้นครับ และจากเกียวโตเรายังสามารถเดินทางไปเมืองนาราเพื่อชมวัดเก่าแก่และสถาปัตยกรรมที่สวยงาม พร้อมไฮไลท์ก็คือฝูงกวางที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนาราครับ และด้วยความที่ภูมิภาคชูบุอยู่ติดกับภูมิภาคคันไซ บริษัททัวร์จึงนิยมออกแบบโปรแกรมเที่ยวสองภูมิภาคนี้ไปด้วยกัน มีทั้งแบบที่เริ่มจากนาโกย่าไปเกียวโตแล้วจบที่โอซาก้า และแบบที่เริ่มที่โอซาก้าไปเกียวโตแล้วจบที่นาโกย่า ใครชอบญี่ปุ่น feel แบบชูบุคันไซ ลองดูโปรแกรมทัวร์ที่มีคำว่าโอซาก้า เกียวโต นาโกย่า ทาคายาม่า ชิราคาวาโกะ ไว้เป็นไอเดียได้ครับ ปิดท้ายกันที่ภูมิภาคคิวชู เกาะใหญ่ที่อยู่ทางใต้ของญี่ปุ่น มีเที่ยวบินตรงจากเมืองไทยไปลงที่ฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของคิวชู และมีที่เที่ยวสำคัญกระจายตัวอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั่วภูมิภาคคิวชูครับ เช่น ศาลเจ้าดาไซฟุเทมมังกูที่จังหวัดฟุกุโอกะ ซึ่งนิยมไปขอพรให้เรียนเก่ง ศาลเจ้ายูโทคุอินาริจังหวัดซากะ หนึ่งในสามศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ปราสาทคุมาโมโตะ จังหวัดคุมาโมโตะ ปราสาทสีดำที่ดูน่าเกรงขาม ยูฟูอินและเปปปุ จังหวัดโออิตะ ซึ่งโด่งดังมากเรื่องออนเซ็น หุบเขาทาคาจิโฮะ จังหวัดมิยาสกิ หุบเขาที่เกิดจากหินร้อนและเถ้าถ่านภูเขาไฟ และ House Ten Bosch Theme Park สไตล์ดัชที่จังหวัดนางาซากิครับ ใครชอบญี่ปุ่น feel แบบคิวชู ลองดูโปรแกรมทัวร์ที่มีคำว่าฟุกุโอกะ เปปปุ ยูฟูอิน ไว้เป็นไอเดียในการเดินทางได้ครับ และนี่ก็คือ หก เมืองฮิตญี่ปุ่นอะไรอยู่ตรงไหน ที่มีเที่ยวบินตรงจากเมืองไทยครับ และถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดชิลไปไหนครับ